สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอ IP trunk ของตู้สาขาโทรศัพท์อัตโนมัติ ยี่ห้อ NEC นะครับ เป็นการเชื่อมต่อผ่าน IP trunk 2 ตู้เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตู้ก็คือตู้ที่ 1 ก็จะเป็นตู้สาขาโทรศัพท์อัตโนมัติ NEC SV 8001 และตู้ที่ 2 ก็จะเป็นตู้สาขาโทรศัพท์อัตโนมัติ NEC SL 1000 นะครับ เรามาดูส่วนประกอบของตู้ NEC SV 8001 ก่อนนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของตู้ NEC SV 8001 นะครับ ก็จะมี 1 ก็คือจะมีโครงตู้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นการ์ด CPU นะครับ ก็คือจะเป็นการ์ด CPU ก็ในตู้นี้ก็จะมีอยู่ 2 สล็อตที่มีการ์ดเข้าไปนะครับ การ์ดบนก็จะเป็นการ์ด CPU นะครับ บวกกับส่วนที่ 3 นี่ก็จะเป็นการ์ด LPLA IPLA นะครับ และส่วนที่ 4 ก็จะเป็นการ์ด Extension ภายในนะครับ และเราก็มาดูต่อไปเราก็จะไปดูตู้สาขาโทรศัพท์ NEC เหมือนกันแต่เป็นรุ่น SL 1000 นะครับ ส่วนประกอบของตู้สาขาโทรศัพท์ NEC รุ่น SL 1000 เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับตู้ SV 8001 แต่ลักษณะและโครงตู้จะแตกต่างกันนะครับ ส่วนประกอบของตู้ SL 1000 ก็จะมีโครงตู้บวกการ์ด CPU นะครับ อันนี้เราจะเปิดดูให้ดูว่าการ์ดเป็นยังไงนะครับ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นโครงตู้บวกการ์ด CPU นะครับ โครงตู้ก็จะประกอบไปด้วย4 สายนอก 8 สายใน และก็บวกการ์ดลิงก์นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นการ์ด ME นะครับ การ์ด Memory นะครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นการ์ด IPLA นะครับ แต่การ์ด IPLA ก็จะมีชื่อบ่งบอกไปว่าเป็นชื่ออะไร IPLA ก็จะเป็น IP 4 W W W ขีด VoIP DB ขีด CI นะครับ ส่วนการ์ด Memory ก็จะเป็นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ IP 4 W W W ME MDB ขีด C1 นะครับ ในการเชื่อมครั้งนี้ที่จะขาดไม่ได้ก็คือตัวสวิตช์นะครับ สวิตช์จะทำหน้าที่เชื่อม ตู้2ตู้เข้าหากัน นะครับ ก็คือจะเชื่อมผ่านการ์ด IPLA นะครับ ทั้ง2ตู้นะครับ การ์ด IPLA ของ SV 8001 เรามาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะอยู่ ติดตั้ง ในสล็อตเดียวกันกับการ์ด CPU แต่เป็นการ์ด ไปประกบกับการ์ด CPU อีกทีหนึ่งครับ สล็อตก็อยู่ที่สล็อตของ VoIP นะครับ เราก็นำสาย LAN เสียบเข้าไปนะครับ สาย LAN ตัวนี้จะไปเชื่อมกับตัวสวิตช์อีกทีหนึ่ง ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น NEC SL 1000 นะครับ ในส่วนของตู้ NEC SL 1000 เนี่ย นะครับ ก็จะ มีการ์ด IPLA เหมือนกัน ก็เสียบไปในพอร์ต ที่ชื่อว่า IP VoIP เหมือนกันก็คือสล็อตตรงนี้นะครับ เสียบเข้าตัว Hub Switch เพื่อที่จะให้ตู้2ตู้สามารถสื่อสารกันได้หรือ สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ในการเชื่อมต่อเนี่ย ช่างก็สามารถที่จะโปรแกรมให้ตู้2ตู้ โทรหากันนะครับ อีกอย่างอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีตัวนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันเลยไม่ได้ เราต้องโปรแกรมผ่าน ซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับ สมมุติว่าตู้ NEC SL 1000 เป็น node A นะครับ และตู้ NEC SV 8001 เป็น node B นะครับ ในการโทรผ่าน IP trunk แต่ละครั้งนะครับ เราต้องมีโค้ดหรือมี digit ในการโทรผ่าน IP trunk นะครับ โดยการ ยกหูนะครับ ถ้าเราจะเอาตู้สาขาโทรศัพท์ node ที่ 2 คือ node B นะครับ โทรไปหา node ที่ 1 node A เราก็กดตามโค้ดต่างๆที่เราเซตไว้นะครับ สมมุติว่าผมจะโทรไปที่ node A ผมกด 1 2
Vacant number.
ไม่ใช่ 1 1 นะครับ ตามด้วยเบอร์ของตู้ A นะครับ ก็จะไปดังที่นู่นนะครับ ลิงก์มาแล้วนะครับ รับสายนะครับ ตึง หน้าจอนะครับ หน้าจอก็โชว์ว่าเป็น IP ทั้งนะครับ มาจากตู้ที่ 2 ก็คือตู้ B นะครับ โลโลโล โอเค ได้ โอเคนะครับ นี่ก็วางสายนะครับ ส่วน พอหลังจากนั้นก็คือเราก็จะ เอาตู้ A โทรหาตู้ B นะครับ โดยการยกหู ตามด้วยโค้ดของตู้ B นะครับ และก็ตามด้วยเบอร์ของตู้ B นะครับ โอเค ไปดังที่ตู้ B แล้วนะครับ โอเค ก็จะโชว์ว่าเป็น IP ทั้งมาจากตู้ A นะครับ รับสายนะครับ สามารถคุยโลโลคุยต่อโต้ตอบกันได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะโอนสายกลับไปยังตู้ A อีกครั้งหนึ่งเราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการกด Hold หรือ Transfer ของตู้ B นะครับ แล้วโอนสายกลับไปนะครับ แล้วก็วางสายนะครับ ก็จะหลุดก็จะเป็นการสนทนาระหว่างตู้ A กับตู้ A นะครับ โดยการที่ตู้ B เป็นการโอนสายกลับมานะครับ แล้วก็รับสายคุยกันได้นะครับ โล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  นะครับ หลังจากนั้น ถ้าเราต้องการที่จะทำ conference นะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ โดยการกด ที่ปุ่ม conference หนึ่งครั้ง ตามด้วยตู้ B นะครับ ให้ 2 ตู้สามารถ conference หากันได้นะครับ โอเค แล้วก็ตู้ B รับสายนะครับ ตู้ B รับสาย ปึ๊บนะครับ ก็กด conference อีก 2 รอบนะครับ 2 ครั้ง โอเค Node 2 node นะครับ โทรคุยกัน ระหว่างตู้ 2 ตู้ แล้วก็ node 2 node นะครับ ก็คือจะเป็น node A กับ node B สามารถ conference หากันได้นะครับ ผมจะเดินไปคุยที่ตู้ที่ B นะครับ จะออก ที่หัวเครื่องของตู้สามารถคุยหากันได้ตู้ B นะครับ โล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  อันนี้จากเครื่อง HV 8001 นะครับ ได้ยินนะครับ โลโลโล test โล test นะครับ แล้วผมก็จะเดิน กลับไป test ที่ ตู้ A โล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  test โล test นะครับ เรื่องนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโลโลโล test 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 นะครับ ถ้าผมต้องการที่จะวางสาย เครื่อง สักเครื่องหนึ่งของฝั่งตู้ A ก็ยังที่จะสามารถคุยระหว่าง A กับ B ได้ เพราะว่ายังไม่ได้วางสายตรงนู้น